いち、に、さん。
เป็นไงบ้าง ถึง Okinawa
สวัสดี หนาว
หนาวไหม ฮะ
หนาวเกินหนาว
<laughs>
หนาวแบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว
ไปไหนครับกำลังไปไหน
ไปกินจัมปรู
<laughs> อะไรนะ มา
จัมปรู
<laughs>
ときめきパッションあふれてアクションはみ出しちゃうかもね。
ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ Okinawa
อ่า
มันเป็นศาลเจ้า คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขามาเขาดาวน์ที่ศาลเจ้าตอนนี้ อีกหนึ่งนาทีปีใหม่แล้ว ดูคนอะไรแล้ว
อ่า ก็ถึงปีใหม่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ขอให้คนไทยทุกคนที่ยังไม่ถึงอีกสองชั่วโมง
ปีใหม่พอดี
มีความสุขมาก
愛を込めてスラスラとね、さあ書き出そう。くるくるとね血が舞い踊る。頑張
ๆเป็นไง
ต้องลอง
พิมพ์
อร่อยมาก
เป็นไง
筆ペンふふ無理かもふふくじけ
ตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่หน้าผาอะไรสักอย่าง
มันชะโมะ
หน้าผาจริงๆดู เดี๋ยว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 
ถือสองมือถือสองมือ
เดี๋ยวไอโฟนลุ
นี่ดูดูน้ำดูน้ำ
นู่นให้ให้ดูน้ำ ดูดูขอบหน้าผาแล้วมันไปดูขอบหน้าผาแล้วครับ
สวยมาก
じゃつまらない。跳ねるとこ止めるとこドキドキまるで恋だね。これからもよろしくね。一言添えて。はしゃぐ文字はピカピカにね、ほら磨きかけ。まっすぐ君の心ころまで届けばいいな。走る奇跡キラキラだね。そう乾くまで待ってて筆ペンごめんねボールペンはお休みしててかなり本気よ。
เราจะกลับกันแล้วเหรอ เดี๋ยวเราก็คุยกันในเฟซ
เฮ้ย
แล้วก็
สวัสดีดิ
กัด
สวัสดี
สวัสดี